สวัสดีทุกคน วันนี้พามาชมทุ่งนาซะหน่อย <laughs> เลี้ยงวัวไว้3ตัวทุกคน มีวัวอยู่3ตัวทุกคน ต้องมาตักน้ำให้กินอยู่ทุกวันเลย วันนี้จะเอาน้ำให้วัวกินทุกคนนี่ เตรียมกระแป๋งไว้แล้ว <laughs> ตรงโน้นทุกคน ตรงโน้นจะมีคลองน้ำนะ เดี๋ยวพี่แม็กจะพาไปตักน้ำมาให้วัวกินนะทุกคนนี่ต้องเดินไกลหน่อยวันนี้ <laughs> โอ้ คลองก็อยู่ไกลทุกคน ร้อนก็ร้อน โอ้โห ใกล้ถึงแล้วทุกคน อ่ะ เดินอีกหน่อย เดินอีกหน่อย อุ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ยทุกคน โอ้โห นี่มันรถของเล่นทั้งนั้นเลยทุกคนนี่ โอ้โห นี่เต็มไปหมดเลย นี่ โอ้โห นี่ตรงนี้ โอ้ โน่น ข้างบนโน่นก็มี <laughs> เอาละทุกคน โอ้โห นี่ มาจะเอาน้ำให้วัวกิน มาเจอของเล่นแบบนี้ โอ้โห นี่ งั้นเก็บของเล่นดีกว่าทุกคน นี่ กระป๋องนี่จะเอามาให้ตักน้ำให้วัวกิน <laughs> น้องวัวรอก่อน นี่ โอ้โห เดี๋ยวขอเก็บของเล่นก่อนดีกว่าทุกคน ว้าว นี่ โอ้ อันนี้มันรถเกลี่ยดินหรือว่ารถดันดินนะทุกคนนะนี่ ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ นี่ของจริงนี่คันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะทุกคนนะ แล้วก็แรงเยอะด้วย นี่เอาไว้ดันดินเกลี่ยดินให้ดินมันเรียบนะทุกคนนะนี่ รถเกลี่ยดินนี่ หรือว่ารถดันดินนะทุกคนนะนี่ โอ้โห นี่คันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย <laughs> อ่ะ เก็บเลย เก็บเลยทุกคน อ่ะ ชิ้นต่อไป ไหน ดูสิ มันคืออะไรทุกคน เอ๊ะ ชิ้นนี้ดีกว่า สีสวยสดใสดี อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นรถโม้ปูนนะทุกคนนะนี่ ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ มีงานก่อสร้างเทปูน เทถนนสร้างบ้านแน่ ก็จะใช้รถโม้ปูนแบบนี้บรรทุกปูนที่ผสมแล้วทุกคนนี่ไปเท รวดเร็วทันใจ <laughs> ปูนไม่ต้องผสมละ รถโม้ปูน โอ้ คันนี้สวยทุกคน นี่ อ่ะ ชิ้นต่อไป อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นรถโม้ปูนเหมือนกันทุกคน โอ้ย แต่คันเล็กกระจิ้วริ้วเลย <laughs> มีลานด้วยทุกคนนี่ จิ๋วแต่แจ๋วแน่ รถโม้ปูน รถโม้ปูนเล็กทุกคน อ่ะ มา ชิ้นต่อไป โอ้โห เยอะเลยทุกคน นี่หลายชิ้นเลย อันนี้ก็จะเป็นรถแมคโครล้อยางทุกคนนี่ รถแมคโครล้อยางของจริงก็จะเป็นแบบนี้ จะคันเล็กหน่อยนะ แต่มันมีล้อทุกคนนี่ ไม่ใช่ล้อตะขาบนะ ไปขุดบ่อล่อทรายที่ไหน ไปเองเลยทุกคนนี่ ไม่ต้องใช้รถเทรลเลอร์ <laughs> นี่ โอ้ หมุนไปหมุนมาได้ ไหน นี่ เจ้ารถแมคโครล้อยาง ชิ้นต่อไป โอ้อันนี้เป็นรถแมคโครล้อตะขาบทุกคนนะเมื่อกี้นี้รถล้อยาง อันนี้เป็นล้อตะขาบทุกคนนี่ มีสองแบบนะทุกคนมีทั้งคอสั้นและคอยาวแน่อันนี้เป็นแบบคอยาวทุกคนนี่ รถแมคโครคอยาวนี่ คันแบบนี้ขุดได้ลึกเลยทุกคนแน่ จะรถแมคโครนี่หมุนไปหมุนมาได้นี่ คอนี่ก็ขยับได้นี่จะรถแมคโคร อ่ะชิ้นต่อไปทุกคน อ่ะไว้ตรงนี้ก่อน มา โอ้โหอันนี้เป็นรถบดถนนทุกคนนี่ รถบดถนนมีสองแบบทุกคนล้อเรียบแล้วก็ล้อเป็นตุ่มๆนะเรียกล้อตะขุบล้อตะขุบ เอาไว้บดถนนให้ดินมันแน่นก่อนที่จะ เทคอนกรีตหรือว่าลาดยางมะตอยทุกคนนี่มีลูกเหล็กข้างหน้าหนักๆนะทุกคนนะ บดถนน จะรถบดถนน ชิ้นต่อไป อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นรถแทรกเตอร์หัวคีบทุกคนนี่รถไว้ใช้คีบเศษไม้ เศษขยะไม้สูงโอ้สารพัดประโยชน์ทุกคนนี่ดูสิ คีบทีได้เยอะเลย จะรถ แทรกเตอร์หัวคีบนี่ข้างหน้าจะมีกรงเหล็กไว้คีบทุกคนนี่ โอ้มีลานด้วยอ๋อนี่หัวใส่ดิ๊กๆๆเลยทีเดียว <laughs> ลานแรงด้วยทุกคน มาชิ้นต่อไปโอ้ชิ้นนี้อยู่ไกลเลย อันนี้ก็จะเป็นรถตัดข้าวหรือว่ารถเกี่ยวข้าวนะทุกคนนะนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ นะสมัยนี้ไม่ต้องใช้คนเกี่ยวละ นี่แบบนี้เลยนี่เกี่ยวแล้วก็เก็บเม็ดข้าวไว้ในตัวรถแล้วก็มาปล่อยลงรถบรรทุกแบบนี้ทุกคน รวดเร็วสะดวก ทันใจนี่เจ้ารถตัดข้าวนี่ ชิ้นต่อไปทุกคนโอ้อันนี้ลายไฟ <laughs> สวยงามเลยทีเดียวอันนี้เป็นรถหัวลากนะทุกคนนะหรือว่า เขาก็จะเรียกรถกึ่งพ่วงก็ได้นะทุกคนนะนี่ แรงมันเยอะใช้ลากไม้ซุงลากตู้คอนเทนเนอร์โอ้สารพัดประโยชน์เลย ทั้งใหญ่ทั้งแรงทุกคนแน่ จะรถหัวลากนี่มีลานด้วยทุกคนโอ้หมุนเตี้ยวๆเลย <laughs> อันนี้มีลานล้อหน้า เก็บเลย ชิ้นต่อไปทุกคนโอ้เหลืออีกหลายชิ้นต้องทำเวลาหน่อย อันนี้ก็จะเป็นรถดำนะทุกคนโอ้รถดำแบบนี้เป็นรถดำใหญ่นะทุกคนเขาไว้ใช้ในงานเหมืองนะ เหมืองแร่เหมืองถ่านหินนี่บรรทุกทีได้เยอะๆเลย นี่เทียบกับคนทุกคนนี่เฉพาะล้อในสูงท่วมหัวเลยทีเดียว <laughs> นี่จะรถดำยักษ์แน่ เก็บ ทำเวลาหน่อยน้องวัวรออยู่ อ่ะชิ้นต่อไปทุกคน นี่ อ๋อ อันนี้เป็น รถไถพ่วงนะทุกคน นี่รถไถพ่วงเขาดัดแปลงไว้ใช้ขนพืชผลทางการเกษตรนะทุกคนนะ นี่ รถไถนี่มันแรง แล้วยกดัมได้เหมือนรถดัมเลยนะทุกคนนะ นี่ เจ้ารถไถพ่วง นี่ไถพ่วงสาลี่ทุกคน มีลานด้วย โอ้ อันนี้มีลานล้อหน้า <laughs> อ่ะ รถไถพ่วง เก็บไว้เลย มา ชิ้นต่อไป อันนี้ก็จะเป็น รถโฟล์คลิฟต์ทุกคน รถโฟล์คลิฟต์ยกของนะ คันมันจะเล็กๆนะทุกคน แต่มันแรงมันเยอะ มันสามารถยกของหนักๆที่สูงๆได้สบายเลยนี่ มีลูกเหล็กถ่วงท้ายด้วยทุกคน กันตูดกระดก <laughs> เวลายกของหนัก นี่รถโฟล์คลิฟต์นี่ตรงนี้จะยกขึ้นยกลงได้ทุกคนนี่ โอ้สวยเดี๋ยวลองดูก่อนทุกคน นี่มีลานด้วย โอ้คันนี้มีลานด้วยทุกคน รถโฟล์คลิฟต์นี่โฟล์คลิฟต์ยกของ ไหนชิ้นต่อไปโอ้คันนี้อยู่สูงกว่าเพื่อนเลย อันนี้ก็จะเป็น เฮลิคอปเตอร์ทหารนะทุกคน ลิ้นพันกันละ <laughs> เฮลิคอปเตอร์ทหารทุกคนนี่ของจริงนี่ลำใหญ่เบิ่มเทิ่มเลยเสียงดังสนั่นทุ่งเลย อ่ะเก็บ ไหนมีอีกไหมหมดหรือยัง หมดแล้วนะ หมดแล้วทุกคนโอ้โหได้เยอะเลยเต็มกระแป๋งนี่เลย <laughs> เอาละทุกคนเดี๋ยวพี่แม็กก็จะ ไปหาถุงมาใส่นะเดี๋ยวเอากระแป๋งนี้ไปใส่น้ำให้วัวกินก่อนนะทุกคน วัวรอนานละ <laughs> สงสารวัวเอาละสำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ต้องขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนน้องวัวรออยู่ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ